รวมคู่กันเลย
ใช่ใช่ตัวแถมเป็นตัวแถม
อ๋อ
ตอนแรกเขาจะเชิญ <laughs> สิงห์อย่างเดียว
อ๋อเขาเชิญลูก
บอกว่าเอ้ยเอ้ยเพิ่งออกงานเอาพ่อมาหน่อยแล้วกันเออเอาพ่อมาหน่อยแล้วกันเออเขาเขาเขาใช้ว่าเชิญพ่อน้องสิงห์มาหน่อยแล้วกันถามว่าคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ ลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้ว แซวแซว
วันนี้มีคู่อะไรไหมคะบนเวที
อ่ะ วันนี้มีเอ่อมาประกาศรางวัลครับครอบครัวอะไรนะแห่งปี
ประกาศ
ครอบครัวแห่งปีนะครับผมแล้วก็มีการแสดงของเขานิดนึง
ครอบครัวแห่งปีอ่า อ่าเห็นคุณเห็นตอนซ้อมนี่ยังคุณพ่อเกาะติดเป็นตากล้องส่วนตัวเลย
ใช่
มาถ่ายไว้ตอนนี้แบบว่าต้อง นะโลกยุคใหม่ก็ต้องเป็นโลกโซเชียลก็ต้องแบบว่า
อ่า influ influ ท่านหนึ่ง
influ ท่านหนึ่ง
influ ท่านหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ลูกก็คือดังสุดแล้ว mass ดังมาก mass มาก
เหรอ ก็ดีใจกับเขาอะฮะเพราะว่ามันเป็นโลกยุคใหม่เนาะอ่าฮะ
น้องสิงห์เห็น feedback ของแฟนๆไหมคะเป็นยังไงบ้าง
เออมีกล้องนู้นด้วย feedback เป็นไงบ้าง
ก็
เขินไหมเขินไหมคนแชร์เยอะมาก
feedback โห ตอนแรกคือตกใจมากเลยค่ะที่แบบว่า ถ้าคลิปแรกที่ mass ก็น่าจะเป็นคลิปตีกลองก็แบบโอ๊ย เราถูก เรียกว่าอะไรหมายถึงว่าคนก็เข้ามา ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะก็ค่อนข้างตกใจค่ะว่าแบบว่า เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำมันแล้วมีคนชอบเหมือนเราเราก็ดีใจ
อืม อืม
เราคิดไหมว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
หนูก็ ตอนแรก คือเอ่อแฟนคลับฝั่งหนึ่งก็อาจจะมาจากคลิป TikTok อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมาเพราะว่าหนูไปประกวด จี เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างงี้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้อาจจะเป็นแบบ influ TikTok อะไรอย่างงี้ พอ ไปประกวดปุ๊บแล้วได้ รางวัลปุ๊บก็
พอได้นามสกุล
ก็ค่อนข้างตกใจอืม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะเนาะ เออคนก็เหมือนว่าเออรู้จักเร็วขึ้นเพราะว่าเพราะเขามีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วแล้วก็เขามีช่องทางที่ให้ติดตามอยู่แล้วมันก็เลยอาจจะ
ใช่
ปวดปราดแล้วก็อาจจะแบบตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่อาจจะทำตัวไม่ค่อยถูกเจอไมค์เยอะๆแบบนี้ก็เป็นครั้งแรก <laughs> ที่ถูกสัมภาษณ์แบบนี้
ปรับตัว น้องเริ่มปรับตัวได้ยังครับน้องสิงห์เริ่มปรับตัว
นะฮะ
เริ่มปรับตัวกับในวงการนี้ได้ยังครับ
ปรับตัวหรือยัง
ก็ จะพยายามค่ะ
เออ
ก็ยังยัง ยังไม่ถือว่าปรับตัวได้ขนาดนั้นก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืม
ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องใหม่เนาะ
ใช่
อย่างงานวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ออกงานแบบนี้แล้วก็ เอ่อตีกลองเนี่ยตีบ่อยแล้วแต่ว่าตีบนเวทีการประกาศผลรางวัลเนี่ยเป็นครั้งแรก
ยังไม่เคย
แล้วก็ต้องขึ้นมาประกาศด้วยซึ่งเขาก็เออหนูต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออเขาเขาก็ยังงงๆอยู่
เออ อย่างเราชี้แนะยังไงบ้าง
ชี้แนะยังไงบ้างเออป๋าก็งงอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ ก็จริงๆโลกสมัยใหม่นะ บางทีเราไปใช้ไปใช้แบบว่าประสบการณ์เดิมๆของเราทั้งหมดไม่ได้ก็ต้องให้เหมือนแชร์กันคนละครึ่งกันว่าอ๋อของเราเคยเจอแบบนี้แต่ว่ายุคนี้เขาอาจจะเปลี่ยนอาจจะปรับ ไปในตามยุคตามสมัยไปตามวัยของเขาด้วยอะไรเงี้ย
คือลูกก็พร้อม support เต็มที่การในวงการ
ก็เท่าที่ทำได้ครับเท่าที่บางอย่างที่ทำได้เพราะบางอย่างเราก็รู้สึกว่าไอเดียเราหรือว่า ประสบการณ์เรามันอาจจะเฮ้ย มันมันไม่ใช่ของยุคนี้อะไรเงี้ยก็ก็ต้องยอมรับบางทีเขาว่าเขาก็ต้อง support เราเหมือนกันคือไม่ใช่เรา support เขาอย่างเดียวเขาต้อง support เราเหมือนกันว่าเฮ้ยป๋าต้องอย่างนี้อย่างนี้เออแล้วก็เราก็เอออันนี้ส่วนของประสบการณ์เราเราก็แลกกันว่าอ๋อเฮ้ยสิงห์ลองทำอย่างนี้ไหมถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องทำแต่ถ้า work ก็ก็ทำอะไรเงี้ย
อย่างลูกเขาสอนในเรื่องโซเชียลเราหรือเปล่าบ้างบ้างไหม
บอกบอกลงเวลานี้ทำไมไม่มีคนดูอะไรเงี้ยเออ
เพราะ เขาจะถามเขาจะถามบ่อยว่า
ไม่ใช
คลิปนี้เอ้ยลงตอนนี้ได้ไหมจะมีคนดูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
่ อ่าหรือว่าแบบว่าเขียนเขาเรียกอะไร
ตั้งแคปชั่นอะไรดี
แคปชั่นอะไรอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยอันเนี้ยเป็นคนเก้าสิบมากอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออว่ะเออสติ๊กเกอร์นี้เขาไม่ใช้กันนะเหรอโอ้เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
มันกลายเป็นกลายเป็นว่าแลกเปลี่ยนความคิด
ใช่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 ยุคมันเปลี่ยนไปนะอืม
อย่างการแสดงน้องป๋ามีแนะนำอะไรไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะว่าการแสดงบางทีมันอาจจะเป็นแบบ ยุคหนึ่งเออมันอาจจะเป็นสไตล์หนึ่งแต่ว่าเด็กยุคนี้เขาเล่นซีรีส์เขาอาจจะต้องเล่นอีกแบบหนึ่งไหมอะไรเงี้ยก็ต้องไปฟังผู้กำกับที่เขาต้องไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยมากกว่าคืออย่างเราก็แค่
อืม
แค่ support อื่นๆอ่ะกินน้ำไหมกินข้าวไหมโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเออ
ก็เป็นกุนซือ
เป็นกุนซือบ้างบางบางอย่างที่
ทริค
แต่แต่รู้สึกชอบด้านไหนมากที่สุดครับระหว่างดนตรีกับการแสดง
ที่ work
เลือกยากค่ะเพราะว่าสนใจทั้งคู่
อืม ตอนนี้ก็คือกำลังเรียนรู้ไปหลาย ๆ ด้านใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากทำได้หลายเยอะๆหลายๆอย่าง
อืม
ช่วงนี้มีงานอะไรมาบ้างคะที่สิงห์ติดต่อเข้ามาบ้าง
อ่า
ก็จะเป็นงานส่วนใหญ่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มีพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์แล้วเหรอ
แลคตาซอยแลคตาซอย
แล้วก็ซอย
อาจจะซอย
ซอยโย
ถ้าถ้าขึ้นไป
พูดได้ไหมสินค้า
ถ้าขึ้นไป บี ที เอส ก็จะเจอเจอหนู
เป็นนมถั่วเหลืองเอ่อยี่ห้อหนึ่งเอ่อฮะแล้วก็ รีวิวอะไรใดๆที่เป็นอาหารโน่นนั่นนี่เพราะว่าเขาเขาเป็นคนชอบชอบกินอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อพวกกีฬาพวกกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็เขามีวง Black Tea ซึ่งเป็นวงดนตรีเขาเป็นมือกลองแล้วก็เพื่อนๆก็เป็นนักร้องเป็นมือกีตาร์ซึ่งก็ก็มีหลายงานที่เขา เขาให้ไปเล่นนะฮะก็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 ฝึกประสบการณ์ไป
ใช่
กลายเป็นว่าจากยุคพ่อตอนนี้กลายเป็นยุคลูกแล้ว
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ยุคมันเปลี่ยนไปยุคมันเปลี่ยนไป
ถ่ายแล้วเนาะเปลี่ยนถ่าย
มันเปลี่ยนถ่ายแล้วแต่มือกัน
เออ
อ๋อแต่มือกันโอเค
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ก่อน insert insert ก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ